เดี๋ยวสักครู่นะครับ 지금 인이어의 노이즈가 좀 많이 심하게 나오는 것 같은데 지금 뭘 맞추고 있는 중인가요? 네, 밖에서도 맞춰주세요. 아, 알겠습니다. 인이어만 좀 맞춰주세요. <clears throat> โอเคครับผม ทีนี้มา เพลงที่สองครับ เพื่อความมันความสนุก เดี๋ยวผมจะขอลอง test หน่อยนะครับผม ทุกคนรู้จักเพลงที่ชื่อว่า Mi Último Deseo ไหมรู้จักนะครับผม พอที่จะแบบเริ่มคุ้นเคยเริ่มชินกับเพลงนี้หรือยังครับ เริ่มแล้วเนาะนิดๆเนาะโอเคท่อนที่ร้องว่า one shot one try one life alright อันนี้สามารถร้องตามได้ไหมครับ ได้นะ คิดว่าต้องซ้อมไหมครับ ไม่ต้องนะ เดี๋ยวใครที่ <laughs> ต้องซ้อม โอเคคนที่ได้มาที่กรุงเทพก็น่าจะเริ่ม get ครับผม ตอนนั้นยังมั่วซั่วกันอยู่ <laughs> วันนี้น่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับชาวเชียงใหม่ทุกคนนะครับผมถ้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร มองดูคนข้างๆนะครับ แล้วก็ตามเขาได้นะครับผม ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ครับเนื้อร้องเนี่ย อาจจะแบบ alright แค่นี้ก็พอครับผมโอเคครับ เนื้อเพลงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เพลงนี้มันเป็นภาษาละตินกับภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ มันอาจจะร้องตามยากนิดนึงครับผม แต่ว่าท่อนนี้เนี่ยมันง่ายครับ <coughs> เนื้อเพลงก็คือ one shot นะครับผม one shot แล้วก็อะไรนะโอเค one shot นะครับผม แล้วก็ one try โอเค one try แล้วก็ one life นะครับผม ก็คือ one shot ก็คือช็อตเดียว แล้วก็ one try เราลองได้ครั้งเดียว แล้วก็ one life ชีวิตเดียวนะครับผม alright ก็ alright ครับผม <coughs> เดี๋ยว one shot
One try.
เนี่ยแอบมั่วกันอีก <laughs> ไหนบอกได้ไง มันก็จะเป็นวันนี้ครับ one shot one try one life alright โอเคไม่ใช่ alright ไม่ต้องอะไรครับ เอาแค่สามอันก็พอ โอเค ลองได้ปะซ้อมไหมซ้อมนะครับผม ซ้อมนะ โอเค one shot
One try. One try. One life.
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจเพราะว่าผมรู้สึกว่าเชียงใหม่นี่น่าจะคุณแม่เยอะนิดนึงนะครับ คือแค่มองก็รู้แล้วครับ จะมีความแตกต่างกับกรุงเทพนิดนึงนะครับผมตรงนี้จะดูเรียบร้อย เป็นสุภาพสตรีที่เรียบร้อยมากนะครับกรุงเทพก็จะแบบมีความฮอตมานิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรครับเราเป็นสาวเหนือนะครับผมผิวพรรณดีอยู่ในอากาศที่ดีเรียบร้อยได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นเจ้าเอาไม่เรียบร้อยใช่ไหมครับ ไม่เป็น28เหรอทีมแฟนน่าจะเป็นคนเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับแต่ว่าโอเคครับทีมแม่ก็ช่วยลูกหน่อยแล้วกันนะครับก็นึกถึงวันเก่าๆวันที่ประมาณที่แบบคุณแม่ยังแบบ25 26ประมาณนี้ครับผมตอนที่คุณแม่เพิ่งเจอรักแรกแล้วแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้จะโอเคไหมรักแรกอยู่บนเวทีโอเคผมลืมไปว่าเชียงใหม่เป็นแบบนี้ มาลองครับขอแบบ powerful หน่อยครับ one shot เดี๋ยวนะเดี๋ยวฝั่งนี้ครับนี้ไม่ตรงเลยอย่ามองอนาคตสิครับ ไม่ใช่อย่าเร็วไปครับผมมันจะมาเนี้ย one shot one try one life อย่างเงี้ยครับผมลองลองนะครับผม one shot
One shot, one try, one life.
เดี๋ยวลองเข้ากับเพลงคงจะได้ครับผมแต่ยังอาจจะอายๆกันอยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดเข้ากับเพลงนะครับท่อนนี้จะมี2ครั้งด้วยกันนะครับผมซึ่งครั้งหนึ่งก็จะ one shot one try one life alright สักประมาณ4รอบนะครับผมทุกคนก็เต็มที่ครับแล้วก็ตอนโชว์จริงๆเห็นหลายๆคนบอกว่าไม่อยากนั่งใช่ไหมครับผมอยากนั่งไหมครับอยากยืนใช่ไหมเต้นสนุกกว่าใช่ไหมครับผมก็ผมว่าถ้าเกิดยืนทุกคนอาจจะแบบว่าคึกคักขึ้นนิดนึงแล้วก็ชุดวันนี้เป็นชุดที่หลายคนชอบนะครับมันน่าจะเข้ากับเพลงนี้ตอนโชว์จริงๆนะครับผมโอเคถ้างั้นลองกับเพลงสักรอบไหมครับเดี๋ยวผมรอฟังนะโอเคได้ครับผม그럼노래해주세요。